คือช่วงตอนที่ท่านรดน้ำมนต์สาดน้ำมนต์น่ะเราก็ไม่ไม่มีอาการอะไรนะคะท่านก็บอกว่าถ้ามีอะไรเนี่ยเวลากินน้ำมนต์เนี่ย มันก็ต้องมีอาการใช่ไหมแต่ว่าอาการที่เรารับรู้ได้ก็มีแค่ ที่แปลกๆใช่ไหมคะก็ คือตอนที่ไปกราบพ่อปู่ชีวกคือมีรู้สึกว่าเสียใจ ที่ไม่สามารถทำได้อย่างที่พูด ที่สัญญาไว้ในอดีตชาติอะไรเงี้ย แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการรักษา แล้วก็ ตอนที่อยู่ต่อหน้ารูปเหมือนไต้เซนฮุโจ้ซุนหงอคงอะค่ะก็รู้สึกเหมือนกับว่าหัวใจเต้นหัวใจเต้นแรงแต่พอกำหนดเข้าไปที่หัวใจเนี่ยก็หายเต้นแล้วก็สัมผัสถึง สิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านเอ่ยถึงอย่างพระแม่กวนอิมหรือว่า พระยูไลเงี้ยค่ะท่านเอามาให้ดูแล้วเราก็สัมผัสได้แล้วก็ถึงเรื่องพลังงานแล้วก็ท่านสื่อ ก็สื่อมาประมาณแค่นี้นะคะก็ไม่ได้มีอะไรมากก็คือได้รับพลังงานท่านแล้วก็สามารถ คือที่ได้วิชามาก็คือวิชาปราบมารจากตรงนั้นนะแบบตอนแรกได้มาแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนั้นนะคือไปรับพลังงานได้แบบว่าเต็มร้อยแล้วก็คือเกี่ยวกับเรื่องสายปราบมารมานี่ก็คือฝ่ามือพระยูไล แล้วก็ตรงนั้นน่ะจะมีรอยพระบาทของ พระอรหันต์ก็คือรอยพระบาทรอยพระบาทของพระพุทธเจ้านะคะแล้วก็มีอัฐิธาตุของพระอรหันต์แล้วก็มีเรื่องของพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ซึ่งงอกออกมาจากรอยพระบาทที่เป็นหินนั่นอีกทีหนึ่งนะคะก็เป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากแล้วก็ได้มีโอกาสไป สักการะแล้วก็เหมือนกับว่าแตะที่พระธาตุแล้วก็เอามา แตะที่หน้าผากตัวเองแบบเนี้ยมันก็รู้สึกแบบพลังงานมันฟิ้งออกมาอย่างเงี้ยเสร็จแล้วท่านก็บอกลองเข้าไปดูอีกเข้าไปดูอีกของดีอยู่ข้างในเนี่ยก็ ไปกับลูกศิษย์ท่านก็ไปดูข้างหลังก็จะมีรอยพระบาทอีกสองอันก็มีข้างล่างกับข้างบนถ้าเทียบพลังงานแล้วก็คือข้างบนเนี่ยจะพลังงานแรงกว่าถ้าเทียบถ้าเทียบอันบนกับของอาจารย์ที่ให้ดูอันแรกที่มีอัฐิพระธาตุเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะของอัฐิพระธาตุอันแรกที่ดูเนี่ยพลังแรงสุดเลยนะคะแต่ว่า ขอเตือนไว้ก่อนอย่าไปขโมยเด้อ เคยมีคนหยิบไปอ่ะ อัฐิของ พระอรหันต์น่ะสงสัยหยิบไปแล้วไม่ได้ อะไรอย่างถูกต้องอ่ะเขาก็เลยเหมือนกับว่ามีอาการเงี้ยเขาก็เลยต้องเอามาคืนหลวงพ่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วทีนี้ก็ ท่านก็บอกว่าถ้ามันมีอะไรแปลกๆมันต้องแสดงออกมาแล้วจะเป็นอะไรที่แปลกๆมันต้องแสดงออกตัวออกมาแล้วใช่ไหมถ้ามันไม่ใช่อะพลังงานที่มันไม่ใช่แต่เราก็แบบ ก็ไม่มีอะไรก็เฉยๆนะแต่ว่า สิ่งที่เรารับรู้ได้ก็คือเหมือนกัน สัมผัสพระยูไลได้ เต็มที่ขึ้นอะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งที่คุ้มค่าแก่การเดินทางก็คือได้เข้าใจแล้วก็ได้ปลดล็อกหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นพ่อปู่ชีวกเนี่ยเราก็รู้สึกโล่งคลายออกและเหมือนกับว่า ได้ถอดถอนไปออกไปบ้างแล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกโล่งเกี่ยวกับคำมั่นสัญญาในอดีตอะไรเงี้ย ก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราได้ไปสัมผัสคือเหมือนกับท่านอยากให้เราไปตรงนั้นน่ะแล้วพอเราไปปุ๊บสิ่งที่เราหลุดก็คือเนี่ยเรื่องพ่อปู่ชีวกหลุดไปเลยโดยที่สัมผัสรับรู้ได้ด้วยใจตัวเองเนี่ยว่ามีอาการอย่างไรสัมผัสสื่อยังไงบ้าง แล้วก็สิ่งที่ได้ไปเจอก็คือไต้เซียนฮกโจ้ที่ท่านอยากจะมาลงแต่ลงไม่ได้เพราะว่า เอ่อจะเป็นเรื่องของ พระแม่กวนอิมแล้วก็พระยูไลซึ่งท่านไม่อนุญาตให้ท่านไต้เซียนฮกโจ้ลงแต่ว่าท่านมาสื่อเพื่ออยากลงว่างั้นเถอะตอนนั้นก็มีอาการนิดนึงคือแบบมีอาการคล้ายๆลิงอะแต่ว่า คือก็พอสัมผัสรู้แล้วก็ละไปอันนี้ก็คือหลุดไปแต่ว่าที่สัมผัสได้แรกๆเออก็คือหลุดไปเรื่องของสองอย่างก็คือพ่อปู่ชีวกกับไต้เซียนฮกโจ้ก็ตอนนี้ก็คือสัมผัสเรื่องของ พระแม่กวนอิมกับ ฝ่ามือพระยูไลอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ดีใจเหมือนกันแล้วก็เออนะ ได้เข้าใจตัวเองยิ่งยิ่งขึ้นไปอันนี้เป็นเรื่องที่แบบว่า แต่ว่าแบบ อยากไปอีกที่หนึ่งที่เราแบบไปสัญญาอะไรไว้เยอะแยะอย่างเงี้ยอยากจะไปเคลียร์เหมือนกันก็ถ้าเกิดว่ามีเวลาเวลาถึงเนี่ยเรา เราบุญถึงพร้อมแล้วอ่ะพร้อมที่จะไปเคลียร์ตัวเนี้ยเราก็จะเดินทางไปเคลียร์ดูแล้วก็จะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะคะ